ครับ สวัสดีนะครับวันนี้ 9 เดือน 9 นะครับฤกษ์ดีนะครับวันที่ 9 เดือน 9 นะครับวันนี้ทางร้านวินิจออโต้ซาวด์นะครับเครื่องเสียงบ้านนะครับเครื่องเสียงกลางแจ้งนะครับอุปกรณ์ต่างๆนะครับ ก็เช่นเคยนะครับยังอยู่นะครับหลายๆท่านถามว่าเอ๊ะช่างวินิจเงียบหายนะครับจากวงการไปยังไงนะครับวันนี้นะครับเราก็ซุ่มอยู่นะครับ ก็ซุ่มนะครับทำผลงานนะครับเพื่อจะได้ให้งานที่มีคุณภาพนะครับกลับคืนมา สู่ลูกค้าจริงๆนะครับก็ตอนนี้นะครับเรา ก็ผลิตชิ้นงานอยู่นะครับตัวนี้นะครับวันนี้เราจะมารีวิวนะครับตู้ BV นะครับตัวใหม่ล่าสุดนะครับ สวยงามมากนะครับเป็น สีระเบิดนะครับผมเท่าที่สัมผัสมานะครับ เป็นตู้นะครับส่วนใหญ่นะครับไม่ได้ว่าใครนะครับต้องขออภัยด้วยนะครับไม่ได้ว่าด้านใดด้านหนึ่งนะครับส่วนใหญ่นะครับตู้นะครับในกรณีที่มาวางตู้หรือของทับนะครับ มันจะเป็นรอยนะครับจะเป็นรอยติดนะครับจะเป็นรอยวงนะครับถ้าเป็นตู้ที่มาวางนะครับก็จะเป็นรอยฝังลึกลงไปนะครับ แต่ตู้สูตรนี้นะครับของเรานะครับ จะแข็งนะครับเนื้อสีจะแน่นมากนะครับเนื้อสีตัวนี้จะแน่นมากนะครับพอผสมแลกเกอร์เยอะ นะครับทั่วไปนะครับจะไม่ค่อยผสมแลกเกอร์นะครับเพราะว่าแลกเกอร์ TOA กระป๋องหนึ่งก็หลายบาทนะครับ กระป๋องใหญ่ๆก็เป็นพันนะครับก็จะไม่ค่อยผสมกันนะครับแต่ตัวนี้นะครับเนื้องานนะครับขูดได้นะครับเช็ดล้างได้นะครับเช็ด แว็กซี่ลงนะครับเป็นรอยนี่ในขูดนี่นะครับแว็กซี่ลงหายเลยนะครับแล้วก็นะครับเป็นรังผึ้งตัวใหม่นะครับคล้ายๆตะแกรงปั๊มสวยงามมากนะครับ เป็นรังผึ้งนะครับตะแกรงรังผึ้งสวยงามนะครับไม้ particle 20 มิลนะครับแข็งแรงนะครับตัวนี้นะครับ มีเสาตั้งให้นะครับตัวนี้นะครับหลายๆท่านก็สอบถามกันเข้ามาเยอะว่าทำไมของช่างวินิจทำไมไม่มีเสาตั้งเหมือนเจ้าอื่นนะครับ ก็จัดให้นะครับแต่ที่สำคัญนะครับเหนือกว่านะครับ ตัวนี้นะครับขอเรียกว่าเป็นตัวท็อปนะครับเดี๋ยวเราจะมีตัวรองนะครับแต่ก็ยังเป็นเพจเหล็กทั้งหมดนะครับอันนี้ตัวท็อปเป็นเพจหลุมหลบฝนนะครับตัวท็อปนะครับ นะครับในรุ่นตัวท็อปนะครับก็จะเป็นเพจหลุมหลบฝนมาให้นะครับ ตัวนี้นะครับภายในนะครับยังกรุเหมือนเดิมนะครับ ก็ตัวนี้เราจะจัดส่งที่จังหวัดชัยภูมินะครับ ข้างในเราก็กุนะครับซับเสียงเหมือนเดิมนะครับตัวนี้จะใส่ดอกซับของ NPE นะครับ พรุ่งนี้จะจัดส่งไปที่จังหวัดชัยภูมินะครับ งานสวยงามนะครับ แล้วก็ตู้เสียงกลางนะครับ ตัวใหม่ล่าสุดเลยนะครับ เป็นเพจหลุมหลบฝนเช่นกันนะครับ ตัวนี้เป็น กลางคางหมูท็อปนะครับ รุ่นท็อปนะครับหูจับเหล็กนะครับ สีนะครับไม่ต้องกลัวนะครับ เหมือนกันนะครับ สีป้องกันรอยนะครับกันรอยนะครับ แล้วก็กันการกดทับนะครับ ไม่ติดนะครับ ไม่เป็นรอยบุ๋มนะครับ อันนี้งานสีรับประกันนะครับ แล้วก็ตะแกรงนะครับ สวยงามนะครับทรงรังผึ้งสวยงามนะครับ ก็จะใส่ดอก จรวดนะครับ หัวจรวดแล้วก็กลาง 12 นิ้วนะครับ อันนี้สวยงามนะครับ หูจับเหล็กนะครับ หูจับเหล็ก เพจหลุมหลบฝนนะครับ ในรุ่นท็อปนะครับ เดี๋ยวผมจะมีรุ่นรองลงมานะครับ ก็จะเป็นเพจอีกตัวหนึ่งนะครับ เพจตรงนะครับ อันนี้เรียกว่ากลางตัวท็อปนะครับ ตัวท็อปนะครับ เบสตัวท็อปหูจับเหล็กเช่นกันนะครับ สำหรับหูจับตู้เบสนะครับ ตู้ sub BV นะครับ ด้านข้างนะครับ ก็จะเป็นหูจับเหล็กนะครับ ตัวรองก็จะเป็นอีกรุ่นหนึ่งนะครับ เดี๋ยวก็คอยดูติดตามกันนะครับ อันนี้ด้านหลังนะครับ อันนี้คือกรุแล้วนะครับ ด้านหลังนะครับ ก็เดี๋ยวจะใส่ดอกนะครับ ก็ มีนะครับ เพจหลุมหลบฝนนะครับเพจหลุมหลบฝนสวยงามนะครับ นี่ก็ถ่ายคนเดียวนะครับ วันนี้นะครับอยู่คนเดียวนะครับ เพจหลุมหลบฝนนะครับ เช่นเคยนะครับ สวยงาม นะครับ ชุดนี้นะครับ เดี๋ยวราคาค่อยติดตามกันต่อไปนะครับ เราจะทำงานคุณภาพจริง ๆ นะครับ เริ่มต้นจากวันที่ 9 เดือน 9 นะครับวินิออโต้ซาวนะครับ จะจัดโปรโมชั่นใหม่ล่าสุดเลยนะครับ งานคุณภาพเน้นคุณภาพจริง ๆ นะครับ เน้นคุณภาพเน้นของนะครับ แล้วก็คุณภาพเสียงเช่นเคยนะครับ ก็ฝาก FC ทุกท่านนะครับ เตรียมเงินไว้เลยนะครับ ออกพรรษาหรือปีใหม่ปีนี้นะครับ เตรียมเงินไว้เลยนะครับ ก็ขอบพระคุณ FC นะครับที่ติดตามยังสั่งนะครับ ชุดนี้เดี๋ยวพรุ่งนี้ไปส่ง ดำเนินสะดวกนะครับ ชุดนี้นะครับราชบุรีนะครับพรุ่งนี้ไปส่งนะครับ ก็ฝาก FC ทุกท่านนะครับ ขอบพระคุณนะครับ คนที่ติดตามพจน์คนยโสและคลิปของทางร้านวินิออโต้ซาวนะครับ ขอบพระคุณอย่างสูงครับ เดี๋ยวติดตามผลงานต่อไปครับ